อ่า โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันเอ่อ ในเกม Mini World Boss นะครับ แล้วผมก็ไปรีไอดีใหม่มานะ ไปรีไอดีมาเออ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับจู่ๆมันก็บั๊กเข้าเกมไม่ได้ซะงั้นเฉยเลย ผมก็จำใจต้องลบเกมทิ้งแล้วก็โหลดมาใหม่นะครับ เฮ้ย มาโผล่มาอยู่ตรงไหนเนี่ย มีทะเลด้วยนะครับ อันนั้น ดูแมปนิดนึง เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ช่างนะ ดูไม่รู้เรื่อง โอเคเราจะอยู่ตรงนี้ เอ่อยึดมั่นเป็นหลัก ฐานเลยแล้วกัน โอ้ย ฝนเริ่มตกหนักแล้ว มีใครได้ยินเสียงฝน บ้างผมไหมครับ มันตกพร้อมกับลมนะครับลมแรงใช้ได้เลย เอาซัดหลังคาเกือบปลิวอะไรประมาณนั้นเลยอะ เสียงดัง แต่ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะแรงแล้ว อ๋อ นึกอยู่ว่าจะทำอะไร ต้องหา ก้อนหินสิเออเออ ลืม ไม่ได้เล่นหลายวันเนี่ยลืมเฉยเลย ว่าแต่ไม่มีเลยอ่าเจอละสองสองก้อนเลยเว้ย มาหนึ่ง ไปตาม quest ละสอง เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ มีแต่ทรายเนาะ รู้สึกตรงนี้จะเป็นเกาะนะฮะ เป็นเกาะที่ไม่ เล็กและก็ไม่ได้ใหญ่ ขนาดพอดีตัว ไม่มีหินเลยเว้ย เออคาพี่แอนได้เปล่า ไม่ได้ครับ ไม่มีไม้หินก็ไม่พอด้วย มันไม่มีพวกก้อนหิน เล็กๆนะฮะ เฮ้ยมันมีหน่อยเลยเหรอ มันมีอยู่สองก้อน แล้วคุณจะทำคุยยังไงเนี่ย ทุกรุ่นมีไหม อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ก้อนหินแล้ว ไม่มีจริงดิ เดินจนจะทั่วแม็กอยู่แล้วเนี่ยอ่ะทางนี้มีทางนี้มี อ๋อ นึกว่าต้องลงทด อะไรแบบนั้นสิฮะ ลมเริ่มแรงแล้วครับ ฝนตกลงเลยเลยละ เวลาในเกมก็ผ่านไปเรื่อยๆซะงั้น ต้องรีบทำ quest ก่อนครับ แล้วก็รีบจะได้เรียกเข้าไปในถ้ำ ถ้าไม่มีถ้ำก็ขุดเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อยู่ด้านหลังบ้านเราซะด้วยฮะ น่าจะสะดวกอยู่ เอาไว้ค่อยไปสำรวจทีหลังครับ ตรงนี้ก็ ทาง quest ไปก่อน quest ที่มันมีให้เราต้นไหนดีว่า ต้นที่มันดูเตี้ยๆหน่อย อ่ะ ต้น ต้นนี้แล้วกันนะครับ ว่าเราสามารถขึ้นไปข้างบนยอดต้นนี้ได้นะครับ เอาต้นนี้เลย นะฮะ ได้ไม้มาแล้ว ต่อไปก็ค่อยคาบขวานใช่ไหม แต่ก็ขอหาไม้ต่อแป๊บนึง น่าจะคาบได้แล้ว ได้แล้ว โอเคครับได้ขวานมาแล้ว ก็ตีไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน จนกว่าต้นนี้จะจะหมดแล้ว แล้วก็ให้ตัดไม้ นี่ ต้นนี้ ใหญ่หรือว่ากูยังตัดไปไม่ถึง ไม้ใหญ่วะ อ่า อ่าเจอละ เก็บของไม้ป่า เฮ้ย โทษทีครับเสียงฝนมันดังเกินไปหน่อย แต่ก็เราก็ไปลุยกันต่อเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องไปสนใจนะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรที่แบบหนวกหูเสียงดัง อะไรพวกนี้ก็ช่างมันนะ ทำเป็นหูทวนลมไว้ เออจริงด้วยต้องทำ quest แล้ว เราเดี๋ยวครับ เราให้ฝนมาอยู่ต่อก่อนมันใกล้จะหยุดละ เดี๋ยวเราค่อยไปเลยกัน ซึ่งผมก็จะฟาร์มของรอบๆแถวนี้ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอ่อฝน หยุดตกแล้วผมก็ให้เอามาลงแล้วกันนะ โอเคครับโอเคครับ ฝนก็น่าจะเบาบางลงไปเยอะแล้วนะครับ เออกูยังไม่ได้ใส่ชุดเลยว่ะ ใส่ ไอ ใส่เดี๋ยวอีก กดผิดไปหน่อย อ่า แล้วก็ครับ ไม่มีไม้หรือเปล่า เออ ไม่ใช่ละ โอเค ต่อไปก็ไปขุดก้อนหินนะครับ ใกล้มืดแล้ว แล้วก็ลงไปยาวๆเลยแล้วกัน ถึงอาทิตย์จริงเราจะคาบเตียงได้ก็เถอะ ว่าแต่เมื่อกี้ไปตรงไหนแล้ววะ อ่ะ ตรงนี้ มันมีทางลงไปนะ จะขุดลงไป ทาง ตรงนี้เลยแล้วกันนะ ให้ความสว่าง โอเค ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นถ้ำที่ ลึกที่สุดแล้วนะครับ ขุดแถวนี้ไปเลยแล้วกัน ลงล่างเนี่ย ตรงไหนดีวะ ฝั่งซ้ายขวา เดี๋ยวนะ ที่เราลงบนนี้มา ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ละ ไปตรงนี้ดีกว่า ฝั่งซ้าย อีกนิดหนึ่ง โอเคแถวนี้แหละเจาะไปเลยนะ ผมจะเจาะแบบว่าเป็นทันเดียว แบบเป็นบล็อกเดียวเป็นนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยขยาย ออก ให้มันดูกว้างๆหน่อย เออแล้วก็ อ๋อนึกว่าเจอแร่แล้ว ไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยขอดูโพรง ทางเดินหน่อย เฮ้ย มันจะเร็วไปละ ตรงนี้โล่งเลยนะครับ ขุดยาวๆไปเลยแล้วกัน ก็มันโล่งเลยครับ ตัดโทษ เดี๋ยวนะ มีหินอยู่ ยี่สิบสี่ อ่ะเอาก้อนหินนิดหนึ่งแล้วก็กลับขึ้นไปก็แล้วกันนะ ขึ้นไปทาง quest ก่อน เออ เราต้องทำ quest ก่อนครับ แล้วค่อยไปลงเมืองที่เอาทีหลัง เออเอา ใช้ไม่หมดแล้วนะมั้ง เหลือใช้ละ ขึ้นตรงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เอ็น พี ซี ไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ที่มาขาย ไม่ดิต้องเรียกว่าการแลกเปลี่ยนนะครับ ด้วยการเอาดาวไปแลกกับของ ธนูเหรอไม่เอาฮะ แล้วก็ไอ้ตัวนั้นเราสามารถดูวิดีโอหรือว่า โฆษณาเพื่อให้ ของที่มันเนี่ยเปลี่ยนมันเปลี่ยนมา เอ่อ อะไรนะอ๋อ ต่อไปก็ให้ครับตัวครับนะฮะ ไม้ ก็ยังมี เชือกด้วย เฮ้ อะไรวะ อ๋อไม้ไม้ เอ่อ อ๋อ ไอ้ต้มมาใช้แล้ววะอ๋อเชือกซี เอาเอามาแค่สองเองเออ ยังงงอยู่ ว่ามันใช้อะไรวะ ไปกดผิดซะงั้นเออ เฮ้ยได้มาแล้ว หาที่วางดีๆก่อนนะครับ เพราะผมแค่ขี้เกียจย้าย ตรงนี้แล้วนะครับแล้วกันนะครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวขอดูของหน่อย ช่างเถอะไม่ได้สำคัญ อะไร เออแล้วก็เตียงเนาะ ขอนอน นอนก่อน ว่า ไอ้เตียงมันใช้อะไรเลยเนี่ย เอา ไม่มีไม้อะไม่มีไม้สู้เอา อะไรอะไร เรื่องขาดอาวุธเว้ย เอ่อ โทษที กลับไปแล้ว เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูแล้วนะเว้ย กูจะกลับไปลงเมืองละ ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยอ๋อ ปักไฟซะหน่อย เดี๋ยว มันจะมึนงงอีก โอ้ยเดี๋ยวผมจะตัดคลิปออกไป นิดหน่อยนะครับ เพราะช่วงที่ผมจะลงไปเนี่ย มันน่าเบื่อ โอเคครับ มันเช้าแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนแล้ว ยังไม่เจอเลยแต่ก็ เอ่อ ทำเตาก่อนก็แล้วกันนะ เพราะไอ้เนี่ยมัน อยู่ที่เกาะเล็กๆไม่ดิมันไม่ได้เล็กขนาดนั้น ที่เกาะนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีถ้ำนะ ไอ้ของ จำพวกเออ ไอ้แร่เนี่ยมันจะหายากนิดนึง นี่คุณมาทางนี้เลยเนี่ย ทางนี้ เออลืมทางกลับซะแล้ว อ้าว <laughs> เออ เออตรงนี้ไม่ใช่ อ๋อก็ตรงนี้นี่วะเออ เมื่อกี้มาตรงนี้ก็ถูกทางละ ไปยังอ้อมใช่อีก ถ้าไม่มีแร่ก็ ทำเตาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปค้นหา ไอ้แร่อีกทีหนึ่ง เอออยู่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย ก่อนอื่นก็ ทำไอ้ พวกก่อนนะ ต้องเอาต้องเอาพวกไปขุดขุดดิน และผมก็จะปลูกไอ้เจ้า ต้นไม้ด้วยฮะ ขุดแถวนี้เลยนะ เพราะผมจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ โอเคเอามาแค่นิดเดียวก็พอละ เอ๊ะเอาให้มันโล่งเลยแล้วกัน ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยว แดกไอ้นี่เพื่อที่จะเอาไม้ โอเค โอเคเอาไปปลูก ตรงไหนดีเอ่ย ข้างล่างแล้วกันนะครับ แล้วเวลา เราจะตักเนี่ย มันจะได้ไม่ยุ่งยากมากนะ โอเคตรงนี้น่าจะเหมาะ ใส่ไปเลย มันนอนอยู่แล้วนะ ปล่อยมันไปก่อนนะ แล้วตรงนี้เราก็ไปทำเตา ยังไม่ได้ทำเตาสักทีเนี่ย อ่ะเตายงมา เออไม่น่าจะมีแล้วอ๋อ จะทำเตียง เออไม่มีไม้ ต้องตักไม้สักหน่อยก่อน อ้าว ตรงนี้ก็เหลือแต่ไม้เล็กนะ เอาไว้ต้องการแล้วค่อยมาเอาแล้วกัน จากต้นนี้เลยแล้วกันนะ ต้นนู้นดีกว่า มันเกะกะนิดนึง รู้สึกจะใช้เท่าไหร่นะหกเนาะ นี่ประมาณนี้ไม่พอนะ งั้นก็เอาไอ้เจ้านี่เลยแล้วกัน ตัวนี้สูงซะด้วยเว้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อเป็นทีนง เออไอ้แรมนะครับ อ่ะเอามา เดี๋ยวจะเชือกมันก่อนแล้วกัน เออ โอ้โลกหกเลยเว้ย โอ้ตายแล้ว ฮะพอหรือยังเนี่ย ยังเนาะ อีกนิดนึง เอาไปให้หมดแล้วกัน อืม โอเคเตียงจงมา เอ๊ะ มันขาดอะไรเลยแล้วเนี่ย โอ้ไม้ อ๋อไฟก็ขาดซะงั้น ไฟใช้ห้าเลยเรามีอยู่แค่สี่ครับ จะมีไหมเนี่ย ถ้าไม่มีนี่อดเลยนะเนี่ย เฮ้ย ไม่น่ามีแล้วนะ ต้องปลูกเองอีกอีกซะงั้น เออ โอเคเดี๋ยวไปปลูกไฟก่อนแล้วกันนะ ไปปลูกต้นไฟก่อน ตอนนี้ไม่น่ามีเออเออ ไม่ได้ครับไอ้ที่ขุดนั่นนะ จะไปปลูกยังไงเนี่ย เออมันใช้อะไรเรื่องเนี่ย อ๋อ ครับไม้ไปเนาะ ทีนี้ก็ไอ้หิน หินเล็กเนี่ยไม่น่าจะ เหลือละ เอาตรงไหนเนี่ย ตรงไหนที่มัน มีน้ำบ้างวะ โอ้ดูดิไอ้ที่มันอยู่ใกล้น้ำนี่มีแต่ทรายเท่านั้น อ่า ทางนี้น่าจะได้ แต่ว่าอยู่ไกลจัง มันจะตกให้เราไหมเนี่ย โอ้ ไม่มีแต่ทรายเลยเว้ย เดี๋ยวกูเอาดินไปวางเองก็ได้อะ ไปวางดินขุดแล้วก็ปลูกอะไรแบบนี้ อ่ะตรงนี้มีไหม ตรงนี้มีแฮะ งั้นก็เอาตรงนี้แล้วกัน อะไรเนี่ย เออเรื่อง ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาจะมาเล่นนะ เออ อยู่ไหนวะอ๋อ เอาแค่เออหนึ่ง เดี๋ยวมันใช่อันนี้เปล่า กูลืมไปละ เฮ้ย เมล็ด เอาครับเป็นเมล็ดแล้วก็ อ่ะใช่แหละ อีกสักแปลงนึงครับ เออ ช่วยโตให้หน่อยนะ อืมขึ้น ผ่าน ไปอีกวันนึงละ ผ่านไปวันละ จะมืดแล้วเฮ้ย ครับถ้ามืดทั้งนี้อย่างนี้ โดยที่ยังไม่มีเตียงเนี่ย ดูเหมือนผมต้อง ต้องแบบว่าเออลงไป ในเมืองให้เยอะแล้วนะครับ กลับไปขุดต่อ ในตอนมืดๆนี่แหละ แล้วก็ อาวุธติดตัว เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่มันให้ใช้อะไร เป็นชิ้นแรกอันเนี้ย หอกนะ เอองั้นคัดหอกหอกแล้วกัน เออขัดไม้ อีกสักอัน เอ๊ะ อ๋อหิน ต่อไปก็ก้อนหิน เฮ้ยรู้สึกจะไม่ใช่เนี่ย เออใช่ใช่อยู่ เอาแค่เออ สองสามแล้วกัน แล้วก็อีกทีครับ อีกสิ่งนิดหน่อย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เอาไว้ค่อยเจอกันใหม่อีกทีหนึ่ง ไอตอนที่ผมไปเจอเร่แล้วนะ นะครับเดี๋ยวฝั่งนี้จะวางโต๊ะครับนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ ให้วางเออ เตา เดี๋ยวจะวางกองไฟไว้ตรงนี้แล้วกันนะ จะเอาไว้ค่อยทำทีหลัง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้แค่นี้ครับ